วันนี้เราจะมา ลองตีกบยางหนุ่มคุง
คุงนะครับ กันแล้วนะครับ สายนะครับ สายนะครับสายวิ่งนะครับวิ่งปี๊ดเลยนะครับเอานะครับเดี๋ยว จับแล้วนะครับ โอ้ยครับ โอ้ยหนักแน่นเลยนะครับตัวนี้นะครับ หายไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับกบยางหนุ่มคุงนะครับ เห็นจะๆเลยนะครับ
นะครับ
ครับ
หนุ่มคุงรหัส เอ็น มรณะนะครับ
เอ็นมรณะนะครับเต็มเต็มนะครับ
มีติดกล่องไว้มีปลาช่อนกินตลอดปีครับ
โอ้โหนี่ครับสโลแกนเขานะครับ มีติดกล่องไว้มีปลาช่อนกินตลอดปีนะครับ โอเคครับ